พออายุ19แม่ส่งเขาเรียนเพาะช่างจิ๋มเรียนปีเดียวสงสารแม่ไง ลงปกเล่มแรกแล้วล่ะนะ
ถ้าจะพูดถึงนางแบบในยุคนั้นกับนางแบบในถึงปัจจุบันนี้นะคะ พี่ว่าโอ้โหต่างกันเยอะมากเหมือนกันนะคะ สมัยนั้นเนี่ยต้องมองก่อนว่าอย่างแรก ยุคนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของการเข้าวงการการปฏิบัติตัวแล้วก็มีเรื่องของทีมงานในการทำงานทีมแฟชั่น ทีม magazine ทีมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไม่สามารถหาดูได้ง่ายๆ เพราะสมัยนั้นเนี่ยวงการแฟชั่นมันอาจจะแบบว่าไม่ได้มีเยอะเหมือนสมัยนี้ การเดินแบบการอะไรอย่างเงี้ยหรือว่างานที่เป็นการแสดงเสื้อผ้าอะไรเงี้ยมันไม่ได้เยอะแต่แต่ละงานเนี่ยจะใหญ่มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยนางแบบที่ได้รับ การไปเดินแบบไปถ่ายแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะไม่ได้นานๆเราจะเห็นเขาสักครั้งเอางี้ดีกว่านะคะ แต่ว่าเวลาที่เราเห็นเขาแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหมันถูกแบบนึกออกไหมมันมีผ่านการทำงานที่มีขั้นตอน เพราะฉะนั้นเนี่ยงานแต่ละงานมันก็เลยเหมือนแบบได้มีเวลาทำได้มีเวลาคิดได้มีเวลา create ซึ่งเราก็จะเห็นงานที่มันแบบเหมือนเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะมันจะเป็นแบบนั้น แต่ในขณะที่พอสมัยนี้เนี่ยต้องพูดถึงปัจจุบันเลยนะ เราจะเห็นว่าเวทีเดินแบบวงการเสื้อผ้าวงการนางแบบนี้มันจะเยอะมากใช่ไหมคะ แล้วก็การเดินแฟชั่นก็มีเยอะมากงานแสดงเสื้อผ้างานแสดงแฟชั่นเนี่ยมันจะเยอะมาก และอย่างที่3ก็คือ เราเห็นได้ง่าย เพราะว่าเราก็จะเห็นในโซเชียลมีเดียบ้างของนางแบบเองของงานเองของอะไรเงี้ยภาพมันก็จะเยอะมาก เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นไปได้ว่าในแง่ของการทำงาน หรือว่าในแง่ของการคิดงานอย่างเงี้ยมันก็จะสั้นลงใช่ไหมคะมันก็เลยจะเราจะไม่ค่อยเห็นแล้วในขณะนี้ magazine มันก็จะไม่ค่อยมีแล้วด้วยเนาะ ในบ้านเราก็จะไม่ค่อยเห็นใช่ไหมคะเราก็เลยไม่ได้เห็นงานที่เป็นแบบเนี้ยเป็น piece แบบเหมือนเป็น art piece อย่างนั้นน่ะเราไม่ค่อยเห็นเราเห็นน้อยลงอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็เลยเป็นเรื่องน่าเสียดายที่เราจะไม่ได้เห็นการทำงานแบบนั้นเนาะแต่ว่าถ้าสมมุติว่า ก็มีเห็นบ้างนานๆครั้งแต่ว่าก็ต้องบอกเลยว่าสมัยเนี้ยน้อยมากน้อยคือไม่เหมือนแบบสมัยนั้นสมัยนั้นเนี่ยนางแบบเป็นเหมือนแสดงงานศิลปะจริงๆนะเพราะท่าโพสเขาอะไรเขาอย่างเงี้ยนะคะคือได้ภาพภาพหนึ่งหรือว่าเป็นปก magazine หนึ่งเนี่ยโอ้โหเป็นปกหนึ่งนี่เป็นแบบเก็บไว้ใส่กรอบได้อะเอางี้ดีกว่าเป็นภาพได้เลยสวยมากจริงๆถ้าให้เทียบพี่ติ๋มกับนางแบบยุคปัจจุบันหรือโอ้โหนางแบบยุคปัจจุบันก็เราก็ไม่ค่อยได้เห็นเนาะ ถ้าสมมุติที่เราเห็นบ่อยๆหรือว่าเราเห็นชัดๆเนี่ยนะคะ น่าจะเป็นรุ่นหลังๆยุคช่วงที่เป็นคุณโยยศวดีนี่แหละที่เราคิดว่าใกล้เคียงมากใกล้เคียงเลยคือในเรื่องของการทำงานในเรื่องของเวลาที่มีงานออกมาแล้วเราเห็นภาพเขาออกมาแต่ละภาพอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะแบบว่าในแง่ของงานนะคะส่วนบุคลิกส่วนอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงกับเหมือนกันแต่ว่าโยก็มีความเขาก็มีความเซ็กซี่ของเขาในการทำงานในอะไรอย่างเงี้ยนะคะในขณะที่ พี่ว่าใกล้เคียงที่สุดแหละนี่แหละก็ถ้าวันนี้เนี่ยนะคะก็ต้องบอกเลยว่าอยากเป็นกำลังใจให้พี่ติ๋มนะคะพี่ติ๋มคะเพราะว่าทุกอย่างนะคะทุกคนเนี่ยก็พร้อมที่จะให้กำลังใจพี่ติ๋มแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนพี่ติ๋มอยู่แล้วนะคะแล้วก็เชื่อว่าอยากให้พี่ติ๋มก้าวข้ามการรักษาตัวอะไรก็แล้วแต่นะคะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมเพราะว่าเชื่อว่าพี่ติ๋มยังมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายความสามารถที่อยู่ในตัวพี่ติ๋มยังมีเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการวาดภาพยังมีอยู่เยอะมากอยากให้มีกำลังใจแล้วก็รักษาตัวให้หายนะคะ
อันนี้พี่ติ๋มรวมเล่มเขียนเรื่องตัวเองอะ รวมเล่ม
โอ้แพรวด้วยเนาะโอ้โหขึ้นแต่ปกดังๆทั้งนั้นเลย
มีโป๊ด้วยนะสยองขวัญ
อืมโอ้นี่ 48 เหรอคะ
สยองขวัญโป๊
ยุคนั้นนี่รุ่นเดียวกับอาติ๋มนี่เป็นนางแบบใครบ้างคะที่ดังดังตอนนั้นกับเราอ่ะ
อะ ยุคพี่ติ๋มจริงๆอะนะ
อ่า
มีพี่ติ๋มคนเดียว
เหรอ
ที่อยู่นอกนั้นก็มีอุไรวรรณเชยวง
อืมอืม
ออนอนง แล้วก็จูน ติ๋มตุ๊กเป็นแขกเป็นพี่น้องกันเป็นแขก
อืม ค่ะ
นั่นน่ะจริงๆแล้วนางแบบชุดอ๋อสุพรรณีจิตเที่ยง
อ๋ออันนี้คนนี้เคยได้ยินชื่อค่ะ
เนี่ย
นอกจากเป็นนางแบบถ่ายแบบแล้วมีเดินแฟชั่นโชว์อะไรอย่างเงี้ยด้วยไหมคะ
มี
อ๋อ
เดินของพี่ไข่
พี่ไข่บูติกเหรอะคะ
องอาจนิรมนพี่ไข่บูติก
อืม
เบ็ตตี้ร้านเยอะแยะ
อืม อืมอืมจริงๆตอนเราเข้าวงการนี้เริ่มต้นยังไงคะหมายถึงว่าที่มาเข้าสู่วงการบันเทิงตอนนั้นอายุเท่าไหร่แล้วทำไมถึงได้เข้าวงการ
อ๋อเข้าวงการเลยเพราะว่าสงสารแม่ไงแม่เขาเลี้ยง
ลูกเยอะ
สงสารพ่อกับแม่เลิกกันแล้วแม่เขาขายของอะ
อืม อืม
ตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่ป.1 แล้วแหละ พี่จิ๋มมากลับจากโรงเรียนนะไม่ได้ทำการบ้านนะมาช่วยแม่ขายของ
อืม
พอไปโรงเรียนก็สายโดนยืนหน้าเสาธงประจำ พอตอนหลังพออายุ19แม่ส่งเขาเรียนเพาะช่าง พี่จิ๋มเรียนปีเดียวสงสารแม่ไง
อืมอืม
แม่หยุดเดี๋ยวหนูหาเงินเลี้ยงแม่เอง
ก็คือไม่จบเพราะช่างเพราะจะมาหาน้องเลี้ยงน้อง
ไม่จบ พี่จิ๋มสงสารแม่
อืม
ก็แม่หยุดเดี๋ยวหนูส่งน้องเรียนเอง หนูไม่เรียนหรอกหนูส่ง
อืม ค่ะ
ถึงก็เป็นนางมงนางแบบแต่เงินไม่ค่อยดีว่ะ
เอ๊ะตอนเข้าวงการตอนนั้นมันเข้ายากไหมคะหมายถึงว่าทำไมเราถึงได้เข้าไปวงการได้
อ๋อเข้าวงการเหรอ พอดีตอนนั้นเนี่ย น้ำพุตาย
อืมอืม
ตอนช่างศิลป์น้ำพุตายแล้วก็น้ำพุเด็กเขาเป็นแฟนกับน้องสาวพี่ติ๋ม
ค่ะ
ก็เลยไปงานศพ
ค่ะ
คุณสุวรรณีเห็นบอกใครอ่ะ
อ๋อก็เลยชักชวนเข้าวงการ
ลงปกเล่มแรกละลานา
อืมอุ๊ยตอนนั้นเนี่ยคือถามแม่นะคะแม่เขาบอกว่าลลนานี่จะขึ้นปกได้ต้องแบบ โอ้โหไม่มีมีไม่กี่คนนะที่ได้ขึ้นปกตอนนั้นความรู้สึกครั้งแรกของการเป็นนางแบบรู้สึกยังไงคะจากคนไม่มีชื่อเสียงเราไม่มีตัวนั้นเลยเหรอไม่มีตัวว่าโอ้ฉันนี่ขึ้นปกหน้าหนึ่งนะจ๊ะ
เฉยๆ เฉยๆเพราะไม่ได้ตั้ง
เอาเหรอเอาทำไมขึ้นปกไม่ได้ตังค์อ่ะ
แล้วก็ คือเขาถือว่าเป็นบันได
เป็นชื่อเสียง อ๋อ
อะไรเงี้ยก็นั่ง ไม่ดีใจไม่อะไรเลยเพราะว่าเราอยากได้ตังค์อ่ะ
อ๋อเป้าหมายเราคือแบบหาเงินเลี้ยงน้อง
เราไม่ได้อยากเป็นดารานางแบบไง
อืมอืม
แล้วก็อดทนไปอดทนไปเหนื่อยเหนื่อย
แล้วจากนางแบบมาเป็นนางเอกละครมาเป็นนางร้ายอะไรนี่ยังไงคะ
อีแพนดวงตาสวรรค์เนี่ย
ค่ะ
อันนั้นเป็นตัวเอกนะ
อืม
ก็เลยดังเลยเรื่องนั้นนะ
ค่ะ
เรื่องตาสวรรค์ แล้วเรื่องที่สองนะเหมือนพี่ติ๋มเลยรู้ว่าสายลุงอ่ะเป็นไอ้น้าซา เป็นพงสารเป็นพระเอกผู้ดีผู้ใหญ่ที่รักนางเอก
ค่ะ
และพี่ออสพิญโยเล่นเป็นพระเอกหนุ่มส่วนมักจะเจอพี่หนิงบ่อย หนังอ่ะ
อืม อันหนิงมิรุตเหรอคะใช่ไหมคะอ๋อ
อันหนิงอ่ะพี่หนิงอ่ะ สมัยก่อนไปช่องสามแล้ว คนมาจีบเต็มเลยพี่หนิงเขาด่าเขาบอก
<chuckles>
เฮ้ยพวกมึงอ่ะ เว้นมั่งน้องนุ่งอ่ะ
อ๋อ โอ้พูดถึงตอนที่เราดัง popular แบบนั้นเนี่ยต้องมีหนุ่มๆเข้ามาจีบเยอะแน่เลย มีความรักไหมคะมีความรักมีความรักในช่วงที่อยู่ในวงการ
โอ้ทำไมจะไม่มี ไม่มีเพราะว่าแฟนพี่ติ๋มอยู่นี่พี่ติ๋มมีแฟนตอนอายุ20กำลังจะจบมศ.3
ค่ะ
แฟนอยู่ไทยวิจิตรศิลป์
อื ม
เป็นคนมาเลเซียนะไม่ใช่คนไทย
อืม
แต่เขาพูดไทยได้ แต่แล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นมาเลเซีย
อืม
เขาก็พัก ราชวิถีเห็นราชวิถีมันจะมีหอพักผู้ชายอ่ะ
ค่ะ อืมอืม
แล้วทีนี้เพื่อนอ่ะอยู่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เขาก็ไปหาแฟนเขาที่นี่ พี่จิ๋มก็ไป
อืม
นั่งไปนั่งมานั่งไปนั่งมาหันไปเจอตาชนกันพอดี
ปิ๊งเลย
ปิ้งเลยค่ะ
<laughs>
เพราะเขาวาดรูปอ่ะเขียนกวีเหมือนเราเดะเลย
อืม ค่ะ ก็แสดงว่าก่อนเข้าวงการก็คือคบแฟนคนนี้แล้ว อ๋อ
แต่เขาดีดีเขาเป็นแบบว่าดุ
อืม
คือคนนี้เอาเราอยู่คนอื่นเอาไม่อยู่หรอกเพราะว่าเขาดุ
อ๋อค่ะ แล้วคบกันนานไหมคะแล้วยังไงทำไมถึงไม่ได้คบต่อ
คบนานแล้วก็เสร็จแล้ว สมัยก่อนแม่กับพ่อเนี่ย พอ ย้ายบ้านบ่อย
อืม
ย้ายบ้านบ่อยเขามาไม่เจอ
อ๋อเอาแล้วไม่มีเบอร์โทรเบอร์เพจเจอร์หรืออะไร
สมัยก่อนมีที่ไหนล่ะ
อ่าไม่มีใช่ไหมตอนนั้นอืม
ไม่มี
อื
เราย้ายบ้านบ่อยอ่ะ
ม
เขาก็เฮิร์ตอ่ะ
อ๋อ ก็เลยเหมือนกับว่าเขาหาเราไม่เจอไหมเขาหาเราไม่เจอถูกไหมคะ
เขาตายตอนอายุ 28
อืม
มีคนมาบอกว่าแกตายตอนอายุ28เนี่ยแล้วพี่ก็ฝันถึงเขาอ่ะ บอกพี่เปี๊ยกชื่อคนไทยก็ชื่อเปี๊ยกบอก อุ๊ยพี่เปี๊ยกยังไม่ตายเหรอ
อ่า
เขาบอกเขายังไม่ตายอ้าวฝันไปหรือเปล่าไม่ใช่ตื่นมาแล้วตายนะ
<laughs>
บอกเขาไม่ตาย
อืม
ไม่อุ๊ยเหรอดีใจเลยอ่ะบอกไม่ใช่ตื่นมาแล้วตายนะตื่นมาไม่ตายจริงเลย
อืม อื
ตอนแรกนึกเป็นเรื่องจริงไง
ม ค่ะ
ไอ้อ้อยก็เหมือนกันไอ้อ้อยณัฐการเพื่อนรักอ่ะ
ค่ะ
แหมชวนไปเที่ยวนี่ บอกทำไมมา ร้านเนี้ยบอกไปร้านเพลงเพราะกว่า
อืม
งั้นพรุ่งนี้ตื่นมามันตายไปแล้ว
โอ้ แล้วอย่างนี้เกี่ยวไหมคะว่ารักครั้งนี้อาจจะยังอยู่ในใจเราก็เลยทำให้อาติ๋มไม่ได้เปิดใจหรือว่ามีความรักทุกวันนี้ก็เลยอยู่คนเดียว
มันไม่มีใครเหมือนคนนี้ไง
อืม
คือพี่ติ๋มเป็นคนรักเดียวใจเดียวอ่ะแล้วก็คนอื่นมันไม่เหมือนอ่ะ
อืมนานมากเลยเนาะ
มันคนอื่นไม่เหมือนไม่มีใครเหมือนเขาเลยเขา เวลาเขาวาดกำแพงนะกำแพงเนี้ย คนให้เขาวาดนูดนะโอ้ใหญ่เป็นผู้หญิงนูดนะ
อืม
หุ่นเพ็ญพรหมดเลย
<laughs>
น่าเนอะ
อ๋อ ก็เลยเป็นความประทับใจมาตลอดกับความรักครั้งนั้นอืม
แล้วก็มีต้นไม้นั่งตอนเย็นๆ Lovers Moon นั่งดู
อืม
นั่งใต้ต้นไม้แล้วก็ดูแสงจันทร์ก่อนกลับบ้าน
ค่ะ อืมโรแมนติกมาก
พอไปโรงเรียนแล้วก็มานั่งกันแล้วก็กินข้าวกันตรงนะหอพักอ่ะ
อืม
แล้วก็อ่ะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวโดนแม่ตี
<laughs> อาติ๋มเป็นแฟนที่มุ้งมิ้งไหมคะหมายถึงว่าแบบมีความกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่เขาดุ
อ๋อเขาดุเหรอ
พี่ติ๋มเรียบร้อยเลยแหละเขาดุ
อืม อ๋ออย่างนี้เข้าวงการต้องใส่ชุดว่ายน้ำอะไรเขาไม่หวงเหรอคะแบบนี้
อ๋อช่วงนั้นไม่มี
อ๋อ
ช่วงนั้นไม่มีใช่ไหม
หมายถึงว่าอ๋อตอนนั้นตอนที่คบกันยังไม่ถ่ายชุดว่ายน้ำอ๋อ
ไม่มี แล้วก็ ตอนนั้นยังไม่เป็นนางแบบเลยยังสาวอยู่เลย
อ๋อก็คือก่อนเข้าวงการซะอีก
ยังไม่เป็น
อื
ก่อนเข้าวงการ
มอืม
เขาก็เลย
เอ๊ะจริงๆจริงๆฟังอาติ๋มก็ตอนนั้นก็คือรุ่งมากๆเนาะเพราะว่านุ่นน่ะถามแม่เมื่อเช้าก่อนจะมาสัมภาษณ์อาติ๋มแม่บอกว่าคนนี้เขาดังมากหนูก็เลยแปลกใจว่าทำไมเราก็กำลังปังเลยเนาะทั้งนางแบบทั้งเป็นนางเอกทำไมรีบออกจากวงการจังอะ
อ๋อพี่ติ๋มเบื่อว่ะ
เบื่ออะไรอ่ะคนอื่นเขาอยากเป็นนะนางบ่งนางแบบอาติ๋ม
ไม่ชอบอ่ะ
หรอ
อ๋อนางแบบเหรอ
แบบทุกอย่างเลยเพราะเราเลือกที่จะออกจากวงการบันเทิงเลยนะ
อ๋อพี่ติ๋มไปทำเสื้อผ้า
อ๋อ
พี่ติ๋มมาทำเสื้อผ้าตอนอายุ24 ออกจาก
อ่ะ แล้วทำไมถึงออกอะคะมันไม่ชอบตรงไหนเหรอ
อยากทำเสื้อผ้ามั้งรู้สึกว่า
อืมชอบมากกว่า
อ๋อตอนนั้นเงินมันน้อย
อ๋อ อ๋อที่บอกว่าไปขึ้นปกก็ยังไม่ได้ตังค์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เงิน ก็ ไปหาดใหญ่500เชียงใหม่500นอนค้างคืนคิดดูดิ ออกทีวีหัวครึ่งวัน200ก็เลยพี่ติ๋มบอกเพราะมันเงินไม่ดี
อืม อ๋อ
ไงแล้วก็เล่นหนังก็เช็คเด้ง พี่ก็เปิดร้านเสื้อดีกว่าพี่ติ๋มไม่ได้
แล้วตอน
เรียนนะแต่เป็นเองสเก็ตแบบ
โอ้ไม่ต้องไปเรียนโรงเรียนสอนตัดเสื้ออะไรเลยเหรอคะ
เย็บปักถักร้อยพี่ติ๋มทำได้หมดแต่ว่ามีช่างไง
อ๋อ
แต่หมายถึงเราเป็นคนออกแบบแล้วก็บอกเขาว่าทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย